สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชม ไร่องุ่นนะคะ ของเมืองเอสลิงเงน ตอนนี้ชมเมืองเอสลิงเงนก่อนนะคะ เมืองที่ สาวจันอยู่มา 25 ปีค่ะ 25 ปีที่เยอรมัน ก็คืออยู่ที่เมืองนี้แหละ เมืองเดียว 25 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นเมืองที่เล็กๆ สวย สงบ เต็มไปด้วย ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ทันสมัย มีครบ ทุกอย่างในเมืองเล็กๆอันนี้นะคะ โบสถ์ที่เราเห็นนี้ทางซ้ายมือนะคะ ขออภัยค่ะ ตกภาษาไทย <laughs> พูดเพี้ยนอยู่บ่อย ทางซ้ายมือนะคะ สมัยก่อนเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วเนี่ย ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโบสถ์ของผู้หญิงนะคะ ทางขวามือที่มีสองโดมเนี่ยเป็นโบสถ์ของผู้ชายนะคะ สมัยก่อนนี่คนเขาจะไปโบสถ์เนาะ เขาก็จะแยกกัน ผู้หญิงก็ไปทำพิธีโบสถ์ผู้หญิง ผู้ชายก็ ไปโบสถ์ของผู้ชายนะคะ แต่ทุกวันนี้ ก็รวมกันแล้วค่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาเข้าโบสถ์ อันเดียว ได้กันหมด ด้วยกันหมดนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น มันเป็นภูเขาเนาะ ที่เห็นอยู่นั้นเป็นตัวเมืองนะคะ ตัวเมืองเอสลิงเงนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่สาวจันนั่งอยู่ มันจะเป็น ไร่องุ่นนะคะ เป็นองุ่นสีดำนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้ทำไวน์แดงนั่นเอง ไวน์แดงหรือไม่ก็ทำ โรเซ่เนาะ บรรยากาศดีๆทุกคน จะพาเที่ยว พาเดินชมนะคะ ตรงนี้ก็คือสมัยก่อนโน้นเขายังไม่มีถนนข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินก็คือทางเกวียนเนาะ ที่เขาใช้เกวียนใช้รถม้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูเข้าเมืองนะคะ แต่ก่อนก็จะมียาม มีทหารก็จะคอยตรวจคนเข้าออกอยู่ตรงนี้ เวลามีศึกสงครามตรงนี้ก็จะปิดนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าประตูเมืองปิดเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นกำแพงเมืองนะคะ แต่ตรงนี้เขา มันได้พังได้ปรักหักพังไปหมดแล้ว แต่ข้างหลังโบสถ์ตรงนี้เราจะเห็นตัวปราสาทเก่าแก่และเต็มไปด้วยกำแพงใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้ตรงนี้ไม่เห็นนะคะ ตรงนี้ไม่เห็น บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนะคะ ตัวเอสลิงเงน แล้วขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็น ไร่ องุ่นแล้วค่ะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ นี่ตอนนี้กำลังเข้าฤดู ใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงนี่ก็คือว่า องุ่นนี่เขาก็จะสุกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วันนี้บางทีเราอาจจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินอีกฝั่งหนึ่งของเมืองนะคะ นี่ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วค่ะ เพราะว่า เวลาที่นี่ก็จะ2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวพอ2 ทุ่มเนี่ยโบสถ์ก็จะตีระฆังนะคะ นี่ อากาศดีนะคะวันนี้ องุ่นหลายสวนได้เก็บไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ สวนที่ออกทีหลังนะคะ เป็นองุ่นดำนะคะ ใช้สำหรับ ทำไวน์แดงนะคะ เห็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ หวานน่ากินมากๆเลย นี่ แถบนี้ก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาที่ เต็มไปด้วย ไร่องุ่นนะคะ เต็มไปด้วยต้นองุ่นเลย วิวสวยมากๆค่ะวันนี้อากาศดีนะคะ ถือได้เลย นับได้ว่าอากาศดีมากๆ คนจะมาเดินเล่นเยอะ ส่วนนี้น่าจะ ไม่ได้ดูแลรักษา เพราะว่าป่ารกมาก ปกติเขาจะไม่ปล่อยให้ ต้นองุ่นของเขานี่รกแบบนี้นะคะ นี่แสดงว่าสวนนี้ไม่ได้บำรุงจริงๆ นี่ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งลูกก็เลย เล็กนะคะ ปกตินี่ ลูกเขาจะใหญ่มากนะคะ แล้วก็แต่ละพวงนี่ พวงใหญ่ๆนะคะ นี่อันนี้ลูกเล็ก เพราะว่าป่ารกด้วยนะคะ ดูป่า แต่องุ่นเยอะเลย ดูลูกของเขาค่ะ ตะมุตะมิเลย ดกเยอะด้วย เยอะมากค่ะ นี่ก็คือลูก ที่เขาใช้ทำไวน์แดงนะคะ ดกมาก แล้วก็หวานหวานนะคะเนี่ย แต่เพียงแต่ว่า เปลือกมันหนาเท่านั้นแหละ แต่ถามว่ากินอร่อยไหม อร่อยนะคะ นี่ หอมฉุยเลย นี่คือ ไร่องุ่นนะคะ ของเมือง Esslingen ค่ะ เป็นองุ่นสีดำนะคะ ใช้ทำไวน์ แดงนะคะ ไวน์แดง ก็ ถ้าไวน์ขาวก็จะเป็น ลูกองุ่นสีขาวนะคะ ที่นี่เหมาะสำหรับการ ปั่นจักรยานนะคะ โดยเฉพาะเสือหมอกนะคะ ถ้าใครที่ชอบ ปั่นจักรยาน ตรงนี้จะเป็นการ ออกกำลังกายที่ดีเลยนะคะ ไปแล้วหนึ่ง สู้ๆค่ะ ให้กำลังใจนะคะ สู้ๆจ้า เวลาเขาเก็บนะคะ เวลาเขาเก็บ ลูกองุ่นเนี่ยเขาจะเก็บ เป็นแนวเป็นแถวอย่างนี้ไปเลยนะคะ ปกติเขาก็จะมี ลวดสลิงนะคะ โหนถังที่ใส่องุ่นลงไปข้างล่างเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีลวดสลิงเนี่ยก็ต้องใช้คนแบกนะคะ ปกติทุกปีเนี่ยเขาจะรับพนักงานนะคะ เก็บองุ่น ก็มีข้าวให้กิน มีไวน์ให้ดื่ม มีเลี้ยงทุกอย่างนะคะ ก็คือเก็บ ลูกองุ่นนี่ต้องมีเวลาเก็บนะคะ เช่นสวนนี้เขาดูแล้วเนาะ เก็บให้เสร็จภายใน2วัน ถ้าไม่งั้นจะทำให้รสชาติของไวน์เนี่ยเขาเปลี่ยนรสชาติ อาจจะสุกเกินไปหรืออาจจะสุกไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวสวน สวนองุ่นที่เขาใช้ทำไวน์เนี่ยเขาจะมีความรู้เรื่องนี้ชัดเจนมากๆนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะทำให้ได้ไวน์ที่รสชาติ ไม่ดีนะคะ หรืออาจจะเพี้ยนแตกต่างไปจากทุกๆปีที่เขาเคยทำไวน์นะคะ ไปกันต่อค่ะ ชมไร่องุ่นกันต่อ อันนี้ก็เป็น ทั้งหมดนี้นะคะ บริเวณนี้เป็น ไร่องุ่นสีดำนะคะ ที่ใช้ทำ ไวน์แดง อีกฝั่งหนึ่งของภูเขาลูกนี้ จึงจะเป็นองุ่นสีเขียวนะคะ ใช้ทำไวน์ขาว นี่ เขามีรถแทรกเตอร์ ถ้าใครมีรถแทรกเตอร์แบบนี้ <coughs> ก็ถือว่าสบายเลยนะคะ จวดจวดกับรถแทรกเตอร์ได้เลย ส่วนนี้ <coughs> ก็ถือว่าเก็บหมดแล้วนะคะเนี่ย หมดแล้ว ดูวิวชมวิวกันค่ะ นั่นก็คือตัวเมืองนะคะ ตัวเมือง Esslingen เมืองเล็กๆ มีประชากรประมาณ 200,000 คนนะคะ 200,000 คน ชมกันต่อค่ะ นี่ ต้นนี้เก็บลูกไปหมดแล้วพร้อมที่จะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ส่วนนี้ก็เก็บหมดแล้วนะคะเนี่ย เก็บหมดแล้ว เถาองุ่นเนาะ นี่ เรามาอยู่ท่ามกลาง ไร่องุ่นจริงๆนะคะ เขียว แต่ไร่นี้ก็เก็บหมดแล้วนะคะ นี่ลักษณะ เถาองุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็ ถ้ายังไม่สุกมากเนี่ยเขาจะเว้นเอาไว้นะคะ อย่างช่อนี้ เขาจะเว้นเอาไว้ ในเดือนที่หิมะตกนะคะ เขาก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วเขาจะมาเก็บ มาแล้วเอาไปทำอาจจะเป็นน้ำปั่นหรือน้ำอะไรนะคะ เขาก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยนี่ เขา ตอนนี้ถือว่าเขาตั้งใจเว้นเอาไว้นะคะ นี่ เหมือนที่เราเคยเห็นที่เขาเอาลูกองุ่นไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ ไปแช่ในช่องฟรีซแล้วก็เอาออกมากินเนาะ ก็จะได้รสชาติเหมือนเรากินไอติมรสองุ่นนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาทำแบบ ใช้แบบธรรมชาติเลย ตอนที่หิมะตกอะอากาศมันจะหนาวเนาะ เพราะงั้น ตัวลูกองุ่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวุ้น แล้วก็มันก็จะแข็ง ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ก็จะกลายเป็นไอติมนะคะ ไอติมรสองุ่นเลย ก็แล้วแต่ว่าองุ่นสีดำหรือองุ่นสีขาว หรือว่าองุ่นสีชมพูนะคะ ก็จะได้รสชาติตามองุ่น นั้นเลยค่ะ เพราะคนสมัยก่อนเขาไม่มีตู้เย็นเนาะ เขากินไอติมแล้วก็เขาน่าจะได้ไอเดียมาจากอันนี้แหละ จากที่ธรรมชาติให้มานี่แหละ นี่ ชมธรรมชาติกันต่อค่ะ ชมสวนองุ่นกันต่อ ดูสิ โอ้ ดำพึดเลย สวยมากๆนะคะ เมือง Esslingen เมืองที่สวย มาอยู่แล้วไม่ผิดหวังเลย อยู่แล้วพูดได้เลยว่ามีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆ เป็นเมืองเล็กๆ แต่ทันสมัย อยู่ติดกับสตุตการ์ดเลย ถ้าขับรถเนี่ยจากเมือง Esslingen ไปสตุตการ์ดเนี่ย ใช้เวลาแค่ประมาณ 20 นาทีนะคะ 20 นาที ก็เจริญ แล้วก็ทันสมัยมากๆนะคะ มีทุกอย่าง ที่ คนคนหนึ่งหรือว่าเมืองเมืองหนึ่งจะพึงมีนะคะ นี่ ตึกรามบ้านช่องก็ทันสมัยนะคะ ก็คือเขาจะแบ่งไว้เลย โซนหนึ่งเป็นเมืองเก่า เป็นบ้านเก่า อีกโซนหนึ่งก็เป็นบ้านเมืองที่ทันสมัยนะคะ เขาจะแบ่งเขตกันชัดเจน คือของเก่าเขาก็อนุรักษ์ไว้ ของใหม่เขาก็สร้างเสริม เข้าไปอีกนะคะ นี่ ลูกองุ่นเนี้ยถ้าเราจะเก็บกินนะถามว่าเขาอนุญาตไหม พูดถึงเราเก็บได้นะคะหนึ่งพวงหรือสองพวงเนี่ยได้ แต่ไม่ใช่ว่าเก็บไปเป็นกระสอบอย่างนี้ก็ถือว่า ไม่ไหวอะค่ะ อันเนี้ย หนึ่งช่อหนึ่งช่อสองช่อนี่ก็ไม่มีปัญหานะคะ คนที่เขามาเดินเล่นในปกติเขาก็จะ เก็บไป เก็บกินได้อะค่ะ ก็คือว่าเราชิมเนาะถือว่าเป็นการชิมเนาะ ชิมได้ค่ะ ไม่ใช่ว่า เออเขาห้ามเก็บห้ามอะไรซะเลยนะคะหนึ่งช่อสองช่อเนี่ย ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่าโดยจริง ๆแล้ว ฝรั่งเขาจะไม่เก็บกันนี่วิธีนี่คือเขาเก็บที่แบบ ใช้เทคโนโลยีนะคะ ทันสมัยเลยนี่เขาจะมีถังใส่ไป แล้วเขาจะมีนี่ค่ะ นี่เขาจะนั่งไปบนขอบนี้ แล้วขอบนี้ก็จะไหลไปเลยนี่ ไปรับลูกองุ่นนะคะ นี่ ก็มีวิธี นี่เจ้าของสวน รุ่นดั้งเดิมนะคะ คุณตาคุณยาย แล้วก็เขาก็มีหลายๆ generation เนาะ นี่ก็คือการเก็บองุ่น สมัยก่อนเนาะเก็บมาใส่ถังไว้ นี่สมัยก่อน สมัยนี้ใส่ถังพลาสติกแล้วก็หิ้วมารวมกัน นี่วิธีการ ทำให้มันเป็นขั้นบันไดนะคะ ก็เป็นงานที่หนักอยู่นะคะนี่ เขาจะเริ่มทำตอนหิมะตกนะคะ สมัยก่อนนะคะดูเขาเก็บกันใส่เกวียนขึ้นบันไดไปเทลงไปในถังนี่ดูวิธีเทของเขาสมัยก่อนนะคะ ถัดมาเขาก็มีรถตู้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนี่ แต่ก่อนก็จะเหมือนบ้านเรานะคะมีการ ลงแขกกันเนาะสวนไหนองุ่นสุกก็ไปบอกชาวบ้านมาช่วยกันเก็บ ทุกวันนี้ก็คือใช้วิธีการจ้างนะคะจ้าง เลยนี่ สมัยก่อน ทุกวันนี้ นี่ก็คือวิธีการเก็บองุ่นของชาวเมืองเอสลิงเงนเนาะ อันนี้ก็คือแบบที่ สวนนี้ถือว่ามีความ ทันสมัยมากๆนะคะ จวดจวดเลย เยอะแล้วสวนนี้ก็ ดกด้วยนะคะก็สมควรที่เขาจะใช้เทคโนโลยีเนาะเพราะว่าของเขาดกแล้วก็ลูกโตแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะมากๆเลย ตอนนี้เราเดินลงกลับมาแล้วนะคะ กลับมาจากบนเขาสูงโน่นชมเมืองเอสลิงเงนกัน บรรยากาศดีมากๆนะคะ เขาจะมีป้ายทั่วๆไปนะคะสำหรับ อธิบายความเป็นไปของบ้านของเมืองเนาะ อย่างป้ายอันนี้ก็จะอธิบายว่า เมืองเอสลิงเงนเนาะ เป็นเมืองที่ทำไวน์ทำอย่างตึกนี้เป็นตึกที่ทำแชมเปญนะคะ อันนี้เมื่อกี้ที่ สาวจันเดินผ่านก็เป็นร้านอาหาร ตรงนี้ก็เป็นประตูเมืองอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ อันนี้ก็คือที่ว่าการอำเภอค่ะ อันนี้เป็น โรงขายแชมเปญนะคะ คือเขาเอาแชมเปญมาเก็บเอาไว้ใต้ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นตึก บ้านเก่าสมัยก่อนของเมืองเอสลิงเงนเขานะคะ ที่เดินเขาสะดวกสบายนะคะ โดยเฉพาะ หน้าที่มีหิมะตกนะคะ ตรงนี้คนจะมาเยอะมาก แล้วก็เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าโรแมนติกนะคะ แล้วก็ชมเมืองก็จะมีหิมะเต็มตามหลังคาบ้านนะคะ สาวจันเคยมาเกิดอุบัติเหตุที่นี่ครั้งหนึ่ง ด้วยความที่ว่าหิมะมันตกเยอะ แล้วพื้นนี้นะคะ พอหิมะตกเยอะเขาก็จะกลายเป็นพื้นน้ำแข็ง แล้วด้วยความที่ว่าเราไม่ระวัง ทั้งๆที่เรามีไม้ค้ำถ่อนะ มีไม้เท้ามาด้วย ล้มลงแล้วก็มือข้างขวาในข้อมือหัก ข้อมือหักเลย ก็ตกใจมาก ก็ต้องหยุดงานถึง 6 อาทิตย์นะคะ เพื่อให้กระดูกเขา ติดกัน ก็หลังจาก 6 อาทิตย์ก็ไปทำงานได้ตามปกติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่มีค่าที่สุดในชีวิตที่เราจะต้องระวัง ในการเดินเวลาที่พื้นเนี่ย เป็นน้ำแข็งนะคะ ก็ต้องระวังระมัดระวังเป็นพิเศษเลย ภาพสมัยก่อนเนาะเมื่อประมาณ 1810 นะคะ สภาพของเอสลิงเงนก็จะเป็นอย่างนี้ ที่เราเห็นโน่นไกลๆเนาะ สามเสานะคะอันนี้เสาคือเสาปัจจุบันแล้วล่ะสีขาว สมัยก่อนนี่ มันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะที่อยู่ ติดกับแม่น้ำเนคคา ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีแม่น้ำอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่กว้างก็ไม่กว้างขนาดนี้แล้วค่ะ ก็ถูกถมไปก็กลายเป็นคลองธรรมดา ทางฝั่งนี้ที่เราเห็นก็คือฝั่งที่อยู่ข้างหลังของสาวจันนี่แหละก็คือข้างบนนี้ก็จะเป็น ไร่องุ่น คือคนถ่ายรูปนี้จะอยู่อีกมุมหนึ่งของตรงนี้นะคะ เขาถ่ายมาก็จะเห็นข้างหลังตรงนี้ค่ะ นี่ ในภาพนี้นะคะ สมัยก่อนนี่เขามีรถไฟ เอสลิงเงนนี่มีรถไฟวิ่งผ่านนะคะ อย่าหาว่าเชยนะคะ มีรถไฟวิ่งผ่านด้วยค่ะ นี่ สถานีรถไฟจะอยู่ข้างหน้านะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเอสลิงเงนยามค่ำคืนแล้วค่ะ แสงสีราตรี จะมาละ ไฟก็เริ่มเปิดละ ตอนกลางคืนก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พาชมวิวนะคะ ชมวิวของเมืองเอสลิงเงนค่ะ นี่เวลาน่าจะ2 ทุ่มนะคะ โบสถ์ระฆังของโบสถ์กำลังจะเคาะบอกเวลา รถเมล์ก็วิ่งเกือบทุกสายนะคะ ทุกๆ15 นาทีก็จะมีรถเมล์ผ่านมา1คันนะคะ ชมเมืองกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ก่อนจะลงจากกันไป นี่ แสงสีความศิวิไลมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปของสาวจันนะคะ ตรงนี้ก็คือไร่องุ่นทั้งหมดเลยนะคะ แถบนี้จะเป็นการปลูกองุ่นดำนะคะ ใช้ทำไวน์แดงนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ก่อนจากกันวันนี้จะพาทุกคนลอดกำแพงเมืองนะคะ สมัยก่อนเนาะ ถ้าใครจะเข้าเมืองเอสลิงเงนต้องผ่านประตูนี้เท่านั้นนะคะ มาจากไหนก็แล้วแต่ ขี่เกวียนมา ขี่ม้ามา หรือว่าเดินมานะคะ ต้องลอดประตูนี้เท่านั้น ไปแล้ว แล้วก็จะมีทหารเนาะ หรือมียามเนี่ยนั่งมองอยู่ข้างบนหนึ่งคน ข้างล่างเนี่ยก็จะมีคนถือหอกถือดาบเนาะ คอยตรวจว่ามีขโมยขโจรเข้ามาในเมืองเขาหรือเปล่า ตรวจบัตร ตรวจอาวุธ ตรวจอะไรเนาะ แล้วจึงจะอนุญาตให้เข้าไปในเมืองได้เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของเมือง นี่ เราก็จะขออนุญาตผ่านนะคะ ขอเข้าไปในเมือง ไปแล้วค่ะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอโบสถ์ของผู้หญิงเลยนะคะ แห่งแรกเลย แล้วก็มองไปทางขวามือก็จะเป็นโบสถ์ของผู้ชายนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองเอสลิงเงนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปของสาวจันนะคะ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ